สวัสดีค่ะวันนี้ก็หมออุ๋ยเช่นเดิมนะคะวันนี้จะมาดูท่านวดเข่านะคะก็พอดีพี่วรรณานี่เป็นลูกค้าน่ารักมาหลายปีแล้วบังเอิญมีปัญหาเรื่องเข่า นะคะวันนี้เข่านี่ค่อนข้างจะบวมแล้วก็ปวดก็เลยจะนวดให้นะคะจะสาธิตให้ดูด้วยนะ ท่าที่หนึ่งเนี่ย นะคะ เมื่อทาเราใช้สมุนไพรทองไพโรจน์โดยใช้สเปรย์ฉีดก่อนนะคะสเปรย์เนี่ยก็ค่อนข้างจะซึมเร็วแต่ทีนี้เวลานวดเนี่ย ตัวยาหม่องเนี่ยจะช่วยเสริมฤทธิ์กันได้ดีแล้วก็คือใช้การนวดจะไม่แห้งเกินไปนะคะตัวนี้นะคะท่าที่หนึ่งนะคะ หัวเข่าด้านบนเส้นเอ็นที่มาเลี้ยงหัวเข่าเนี่ยนะคะนี่เราก็นวดนะคะนวดชิดหัวเข่าเลยนะคะ1 2 3เนี่ยถ้ารู้สึกว่าเส้นนี้มันตึงเนี่ยเส้นเนี้ยตึงเราสัมผัสได้เนี่ยนะคะเรานวดซ้ำได้อีก 2-3 ครั้งได้เลย ค่ะ นะคะ1ละ2นะคะนวดรอบหัวเข่าเมื่อกี้เรานวด1 2 3ทีนี้นวดเส้นออกมารอบหัวเข่าอย่างนี้นะคะ1 2 3ค่ะนวดซ้ำได้อีก
อืม แต่หมอก็บอกว่าน้ำไขข้อ ใช่ป่ะ
น้ำไก่ข้อมันเป็นอะไร
มันซึมออกมา
นะคะทีนี้ก็ นวดข้างล่างนะคะนวดเข่าด้านล่างบางคนเนี่ยถ้าปวดเข่าเนี่ยพอเรากดขึ้นนี้เนี่ยแบบจะจี๊ดลึกเข้าไปข้างในนะคะ1 2 3 1 2 3นะคะ ท่าที่3ท่าที่4คือใช้มือกวาดรอบหัวเข่า ที่ตึงอยู่ที่นั่นอยู่นะคะกวาดให้หมด หมุนมือ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ปวดเข่าเนี่ยเส้นในตรงเนี้ยจะบวมแล้วก็จะปวดอันนี้พี่ ตรงนี้ปวดไหม
ไม่ปวดแต่มันเจ็บเวลาเดิน
ไม่ปวด เนี่ย เจ็บไหม
ไม่
อันนี้ไม่เจ็บนะคะคึงให้รอบๆ
อันนี้ก็เริ่มจะเจ็บ
นี่มันบวมเส้นนะเส้น ค่ะถ้าด้านบนเนี่ยก็มี1นะคะอันนี้3ท่าที่2 1 2 3นะคะท่าที่3เรากดด้านล่างกดใต้เข่านี่นะคะกดดันขึ้นไป นะคะนวดเส้นเอ็นรอบหัวเข่า ค่ะ ท่าที่4ก็คือหมุนข้างๆรอบหัวเข่า
อยู่ที่บ้านเราจะได้
ค่ะ เนี่ย
ทำเองได้เนาะ
ทำเองจะไม่สะดวกสิวันหลังเอาใครมานั่นให้มีวันก่อนมีนายทหาร เดินขึ้นตึกไม่ได้ก็มาสอนนวดแฟนเขาก็มานั่นให้ตอนหลังเขาก็มาขอบคุณ เนี่ยนะคะ1นะคะ2นวดนี่3นี่แล้วก็4หมุนรอบ นะคะ ท่าที่5ทีนี้ ไปรอบใต้เข่าใต้เข่าเนี่ยตรงร่องข้างเนี่ยนะคะจะมี2ร่องด้านซ้ายด้านขวานะคะเรากดใช้4นิ้วเนี่ยนะคะกดดัน ดันทิ้งไว้ชั่วครู่แล้วถึงปล่อย แล้วก็ตรงกลางเลยนะคะ ก็ขึงนวดขึงได้
ทีนี้บอกสบาย ถึงเส้นถึงเส้น
นะคะ5เส้นรอบแล้วก็6เนี่ยนะคะตรงกลางกลางน่องเลยกลางใต้เข่าเลยนะคะ แล้วก็4 5 6 7ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะคะตรงเส้นหน้าแข้งเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าโบราณเขาเรียกว่าเส้นสันตคาตหน้าแข้งเนี่ยนะคะคนที่เดินมากๆใส่รองเท้าส้นสูงตัวนี้จะตึงมากนะคะเราก็กดคลายไป กดออกนะคะตามกล้ามเนื้อกดออก นะคะจะตึงรับรู้ได้เลย เราสามารถนวดกดซ้ำได้ถ้าเห็นว่ายังตึงอยู่นะคะนวดให้คลาย เสร็จแล้วอีกนั่นนะคะนวดน่องโดยใช้สองมือเนี่ย กดรัดจะได้คลายน่อง จะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่บางคนเป็นตะคริวเนี่ยสเปรย์ทองไพโรจน์ก็ช่วยได้นะคะ ทาแล้วเนี่ยเรื่องตะคริว ช่วยให้คลายกล้ามเนื้อมันคลายก็จะสบายขึ้น มีอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะที่มหาลัยธรรมศาสตร์เป็นตะคริวมาเกือบ20 ปีทรมานมากเลยมาใช้สเปรย์ทองไพโรจน์ดีขึ้นเวลาขายก็จะไปยืนช่วยพูด
เขา บ้านนอกเขาเรียกว่า ปีแข้งปิ้งนี่เหรอที่ตะคิ้ว
ไม่รู้
คนละอย่าง
<laughs> ที่เป็นตะคริวไอ้ตะคริวตะคริวเนี่ย
เออ
เรียกอะไรนะ
เพิ่นภาษาลาวเพิ่นภาษาอีสาน
อ่ะเนี่ยก็นวด
ภาษาอีสานภาษาอีสาน
ผ่อนคลายได้เลยเนี่ย นะคะก็จะสบายขึ้น
อยากให้ไปอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมานวดทุกวัน
<laughs> อันนี้นวดแบบนวดไม่ได้นวดนั่นนะนวดช่วยกันไปทำฟันหนูจนหมอจับแล้วเนี่ยตอนนี้ไปนวดฟันทำฟันที่ชัยภูมิมา <laughs> ช่วยหน่อยช่วยนวดคอบ่าไหล่ตึงๆหมอเขาจะต้องเกร็งเลยนะ
ใช่
จะสบาย
มันก็ไม่เป็นไรไม่เคยปวด แต่ทำไมมาเป็นเข่า มันจะเกี่ยวกับอะไร
โอ้ยตั้ง60 บาทใช้เข้ามาเยอะแล้วเมื่อตอนเล็กๆก็พ่อแม่ให้นวดก็บน <laughs> เหมือนกันหมด
ใช่แล้ว ไม่ได้นวดให้พ่อแม่เท่าไหร่นวดให้คุณทวดคุณปู่คุณย่า
นี่แหละ
มาจากโรงเรียนก็ต้องไปนวดก่อน
อ่ะดูสิเบาสบายขึ้นไหม
ไม่ได้ไปเล่น ใช่ นี่แหละติดใจ
ฮะ
ติดใจ
ติดใจ แล้วก่อนมันก่อนฝรั่งค่ะ
ถ้า งวดหน้าก็ต้องโทรมาก่อนบอกจะไปนวดด้วย
ที่ไหน
ที่นี่แหละถ้ามาซื้อ ต้องโทรล่วงหน้าก่อน ให้หมอนวดอยู่
เขาใช้ เวลาเพราะไม่ได้ครั้งเดียวหายมันต้องค่อยๆนั่นเพราะมันเป็นมานานเนาะ
โอ้ยมันเป็นมาแต่เท่าไหร่ แต่คุณตาพ่อ89 ปีแล้วแกไม่ได้ปวดเลย แกคล่องขึ้นต้นไม้ได้
โอ้ย89
แก แกชอบเลี้ยงนกเขาไงแกต่อนกเขา ขึ้นต้นไม้ได้ แต่แกไม่กินของมันๆกินหมูเป็นกะทิเป็นอะไรแกไม่กิน แกไม่ชอบ
เจ็บไหมเจ็บไหม เบาขึ้นเนาะ
เบาขึ้นดี
เมื่อก่อนมีฝรั่งผ่าเข่าสองข้างอายุ50แล้วมาเมืองไทย
เปลี่ยน
เปลี่ยนเนี่ยโอ้ยแล้วทรมานมันบวมเหมือนลมมันอั้นแล้วพยาบาลคนหนึ่งอ่ะเขาฉีดสเปรย์ให้
ขนาด ผ่าแล้วนั่นน่ะ
ผ่าแล้ว
ผ่าก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
โอ้ทรมานมากเลยมาใช้สเปรย์แล้วมันโล่งเหมือนเลือดลมมันละ ให้แฟนขับรถมาหาแล้วก็สอนพอดีเจอพอดีหนูจะย้ายบ้านมานี่แหละอืม อืม
ตอนที่จะย้ายมานี่แหละ
บอกอุ้ย ได้เจอเนี่ยถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้เจอนะ อืมอ้าวดูสิ
เออ
ได้ไหมฮะ
หายเบาแล้ว
<laughs> เบามากเลยใช่ไหมเอาถูกเส้นเราบอกถูกจุดแล้วก็จะได้นั่นให้บางคนเอ้ยเนี่ย
ตอนที่ผมลองแล้วหมอ ดีขึ้น
อืม
ไม่บวม มันไม่ได้ปวดแต่มันเจ็บ
ไปหาย อืม
เพราะว่าไอ้ที่รองเนี่ยมันเสื่อมแล้วมัน
อืม
กระดูกชนกัน
อืมแล้วก็เลยเจ็บ
เวลา ลุกขึ้นก็แก๊บเวลานั่งก็แก๊บ
อืม อันไหนนวดแล้วเป็นยังไงไหนบอกสิบอกหลานหน่อยอะ
นวดแล้วดีขึ้น <laughs> สบายขึ้น
เออ อืม
มันน่าจะหาย อยากให้หาย
ค่อยๆค่อยๆเนาะใช้เวลานิดหนึ่ง
นวดแล้วสบายขึ้นมีอาการดีขึ้น
อืม อืม โอ้ย60 65รักษาสุขภาพในขนาดนี้ก็โอ้ยแจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว
ก็ทำงานทุกวัน
อืม สุดยอดสุดยอด
ก่อไฟย้อมไหมทุกวัน
เนาะ อืม เอ้ย
ไปไหน